สวัสดีครับ จะมาแกะกล่องให้ดูนะครับสำหรับคนที่ซื้อเครื่องอ่านพาสปอร์ตไปนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น SWAN Passport Reader นะครับ โอเค เปิดกล่องเลย ภายในกล่องก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ไม่มีอะไรมากมีตัวเครื่อง 1 สาย USB นะครับ แล้วก็ข้างในมีน็อตนะครับน็อตสำหรับยึดฐานมันนะครับ นี่ตัวนี้ 2 อัน แผ่น CD 1 แผ่นนะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับนี่ชึบโอเค เวลาจะใช้งานก็ง่ายมากนะครับ มันจะเหมือนอุปกรณ์ USB ทั่วไปนะครับมาดูหน้าตาก่อน นี่เครื่องมันเป็นแบบนี้นะครับ ตัวหัวเนี่ยปรับก้มเงยได้นะครับนี่เวลาจะใช้งานเนี่ย เราต้องเสียบสาย USB ที่ตูดมันนะครับ วิธีการเปิดนะครับ ก็ให้เอามือทาบอย่างนี้แล้วก็หมุนนะครับปุ๊ชนะครับนี่ก็จะหลุดมาแล้ว มันเป็นแบบหมุนๆนะครับ นี่ก็จะเห็นช่อง USB Type C นะครับ ด้านในนี้ เอาไปเสียบเลยนะครับ นี่นะฮะ อีกฝั่งหนึ่งก็เสียบเข้าคอมพิวเตอร์ของเรานะครับนี่สำหรับตัวยึดน็อตยึดเนี่ย มันจะมีรูสำหรับยึดอยู่อย่างนี้นะฮะนี่แล้วก็เอาไอ้ตัวฐานเนี่ย ไปอยู่ตรงเราอยากจะยึดตรงไหนก็เอาไปทาบนะครับ แล้วก็เอาน็อตไขเข้าไปเพื่อ fix มาเลยนะครับ เวลาใส่คืนก็ใส่ให้ตรงร่องอย่างนี้ ก็หมุนคืนที่เดิม ฟึบนะครับ แค่นี้เลยเรียบร้อยเดี๋ยวลองเสียบ USB เข้าคอมพิวเตอร์กัน ผม test กับโปรแกรม Notepad นะครับ ง่ายๆโอเค แบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็จะมีไฟออกมาเป็น auto scan นะครับ นี่ ลองเอาพาสปอร์ตเข้าไปอ่านนะครับ นี่เวลาอ่านมันจะมี aiming นะครับ คือเหมือนมีที่เล็งอ่ะ แล้วก็พยายามให้มันโดนตรงข้างล่างด้านล่างตรงนี้นะครับ ของพาสปอร์ตของเรา ปรับมุมให้อย่างนี้วางปุ๊บ นี่เราจะอ่านเลยนะครับ แค่นี้แหละก็ใช้งานได้เลยนะครับผม ด้านหลังเนี่ยก็จะมีตัวปุ่มสำหรับกดสแกน manual นะครับ ก็คือกดยิงเองเหมือนเครื่องอ่านบาร์โค้ดนะครับ กดปุ๊บเนี่ยเพื่อสแกนนะกดนะฮะนี่กดได้ด้วยนะครับ โอเค ก็วิธีการใช้งานก็แค่นี้เลยนะครับ แล้วก็เอาไปใช้กับโปรแกรมของเราได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ